มื้อนี้ถือโอกาสเฮ็ดคลิป ช่วงดึกๆครับเนี่ยเงียบๆพอดีผม ซ่อมตัวนี้ครับเป็น EQ digital ของBehringer นะครับนี่เป็นรูปหูแบบนี้รุ่น DEQ2496 ครับ หน้าจอมันดับๆติดๆครับมันกระพริบ ก็เลยซ่อมตัว ภาคจ่ายไฟครับที่เป็น switching ข้างในตอนนี้ก็ซ่อมเสร็จแล้วก็เลยเอามาเปิดลองไว้ ลองดูครับว่ามันจะดับบ่เดี๋ยวผมจะเปิดทิ้งทั้งคืนเลย อุปกรณ์นะครับก็จะมีตัวนี่นะ มันเป็นตัว เสียบกับไม้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวทรง แล้วก็เป็นตัวรับนะครับนะมันขายมาคู่กันแบบนี้ เอามาเสียบ ใส่กับตัว โมดูลนะครับตัวนี้ผมซื้อมา มันเป็นโมดูลนะครับเป็น Active นะครับ ระบบ Bi-amp ครับมันก็จะเป็นแยก เสียงแหลม ผมต่อกับลำโพงโอเตครับข้างบน แล้วก็อีกตัวหนึ่งผมก็มาต่อกับลำโพง ข้างล่างครับเป็นลำโพงของ NPE ครับเอามาต่อ แบบนี้ เดี๋ยวจะลองเปิดให้ฟังนะครับ เมื่อกี้ผมเอาตัวไม้ตัวนี้ครับจูนเสียงไว้แล้วแหละ เพราะว่า ตัวนี้มัน รู้สึกว่ามันเสียงที่มันรับมามันออกบ่ค่อยครบครับก็เลยใส่ตัว ไม้ RTA มาปรับจูนอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเรามาเปิดฟังดู จะลองเอา ดนตรีครับที่บ่มีลิขสิทธิ์เนาะ ลองฟังเสียงดูครับ อันนี้เป็นเสียงที่ผมปิดนะครับที่บ่ได้จูน มันจะออกประมาณนี้นะเดี๋ยวมาฟังกัน เดี๋ยวมาฟังเสียงที่ จูนแล้วนะครับ เร่งเสียงขึ้นจักหน่อย มาดู EQ ดูครับดูมันปรับนะครับ ที่มันปรับก็จะมีตัว ย่านต่ำแล้วก็ย่านไฮครับมันหายไป แต่ถ้าเสียบสายตัวนี้แล้วก็เอามาเสียบโดยตรงครับเสียงมันจะออกมาครบกว่า อันนี้ผมเอามาลองแค่ตัว ไอที่ใส่แปลงเป็นไม้ เอามาเสียบครับนี่ ดูกราฟมันครับ เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กทิ้งไว้ครับเนี่ยเบิดขึ้นเลย ว่ามันจะดับบ่ นี่ครับเฮ็ดคลิปประมาณนี้ครับเอามาฝากครับ ช่วงดึกๆครับนี่บรรยากาศเงียบๆลำโพงให้ดูใกล้ๆตัวนี้เป็นลำโพง โอเตนะครับ นี่ TOA แต่ จริงๆมันก็ซื้อโอเตครับเป็นมอนิเตอร์ เดี๋ยวมือหลังเดี๋ยวจะพาให้ดูครับข้างในครับตัวนี้มันจะมีตัวปรับน้ำมันเป็น ปรับเสียงครับตัวนี้ครับปรับลดเสียง ส่วนดอกลำโพงตัวนี้เป็นของ NPE นะครับ ดอกน่าจะเป็นตัวของ Eminent สวยครับ8นิ้วตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็5นิ้วดอก5นิ้วคู่แล้วก็มีตัวดอกเสียงแหลมตรงกลาง ด้านหลัง นะครับใส่แจ็คโฟนแบบนี้เสียบ อันนี้จะเป็นด้านหลังตัวนี้ครับมืดๆเนาะ นี่ ประมาณนี้ครับ ช่วงดึกๆก็เลย จะมาเปิดทิ้งไว้ โอเคครับลาไปก่อนครับ สำหรับคลิปนี้